5 คำพูดที่ควรเลิกพูด ถ้าไม่อยากล้มเหลวทั้งชีวิต 1. ไม่มีเงิน เมื่อไหร่ที่คุณพูดคำว่าไม่มีเงิน สมองของคุณก็จะบล็อกความสามารถในการหาเงินทันที เส้นประสาทก็จะสร้างความเชื่อว่าคุณไม่มีเงิน ให้แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้น ฉะนั้นเลิกพูดคำว่าไม่มีเงิน แต่สิ่งที่คุณควรจะสื่อสารกับตัวเอง หรือถามตัวเองนั่นก็คือทำอย่างไรฉันจึงจะมีเงินคำถามแบบนี้ค่ะ คุณถึงจะเกิดไอเดียว่าฉันจะหาเงินมาจากไหน ฉันจะต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวฉันได้อย่างไร 2. ไม่มีเวลา คนเรามีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ 8 ชั่วโมงแรกคือการพักผ่อนนอนหลับ 8 ชั่วโมงที่ 2 คือการทำงาน และ 8 ชั่วโมงสุดท้ายคือตัวตัดเชือกค่ะ คุณใช้ 8 ชั่วโมงสุดท้ายของคุณไปกับเรื่องอะไร ถ้าคนไหนใช้ 8 ชั่วโมงสุดท้ายในการพัฒนาตัวเอง หรือหารายได้เสริม คุณก็จะมีชีวิตที่ดี แต่ถ้าคุณใช้ 8 ชั่วโมงสุดท้ายไปกับเรื่องไร้สาระและไม่คุ้มค่า หน้าตาชีวิตของคุณก็จะเป็นผลลัพธ์กับ 8 ชั่วโมงที่คุณใช้ไปค่ะ 3. ทำไม่เป็น ไม่มีใครทำอะไรเป็นตั้งแต่วันแรกค่ะ ทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากการลงมือทำและฝึกฝน วันนี้คุณต้องถามตัวคุณเองว่าทำอย่างไร ฉันถึงจะทำสิ่งนี้ได้ ตัดสินใจสำเร็จ ลงมือทำและค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันค่ะ 4. ไม่ได้เรียนมาทางนี้ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า ยุคปัจจุบันเนี่ยการสร้างรายได้หรือการสร้างความร่ำรวย แทบไม่ได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนกันมาจากมหาลัยเลยค่ะ แต่มันเป็นความรู้ที่คุณต้องเรียนรู้ศึกษาในเทรนด์ปัจจุบัน ยุคนี้คุณต้องมี skill ด้านไหน ยุคนี้คุณต้องรู้เรื่องอะไร นี่ต่างหากที่เป็นความรู้ที่คุณต้องใช้ เพราะฉะนั้นเลิกหาข้ออ้างให้ตัวเองนะคะ ด้วยการพูดว่าฉันไม่ได้เรียนมาทางนี้ 5. ยังไม่พร้อม คนที่พูดประโยคนี้ไม่เคยสำเร็จค่ะ เพราะคนสำเร็จเขาไม่เคยรอให้พร้อม แต่เขาจะ learning by doing ความพร้อมไม่มีอยู่จริง แต่เขาจะลงมือทำทันทีเมื่อเห็นโอกาส ถ้าไม่อยากล้มเหลวก็เลิกรอให้พร้อมนะคะ วันนี้ถ้าไม่อยากล้มเหลวทั้งชีวิต ก็นำทั้ง 5 ข้อนี้ไปปรับใช้ในการสร้างชีวิตของเรากันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูอุ๋ยด้วยค่ะ